สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่สวนนะครับ ผมออกมาสวนนะครับ แม่มยพรไม่ได้มาด้วยนะครับผม พามาชมสวนครับ แต่ว่าตอนนี้หกคักคัก เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับผม เนี่ย สวนเราเป็นสวนแบบผสมผสานนะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับ ต้นนี้เป็นต้นโกโก้นะครับ ต้นโกโก้ ปลาคา แต่ว่าเพิ่นตัดหญ้าไปงัวก็เลยตัดใบคาไปนำ <laughs> มันหกหลาย อันนี้เป็นไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุง เนี่ย ฝั่งนั้นจะเป็นกล้วยนะครับ ตะไคร้ ชะอม มีตะไคร้ มีชะอม หรือว่าผักขานะครับ มีต้นฝรั่งนะครับ ต้นบักสีดา ต้นหมากเมาครับ นี่ต้นหมากเมา มะเขือพวงหรือมะแข้งครับ มีต้นพร้าวพร้อมพี่น้อง มีบักสีดา มีต้นพร้าว ฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของมะม่วงนะครับ มะม่วงก็มี เดี๋ยวจะแต่งกิ่งมันครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสวนหม่อนหรือว่าต้นมัลเบอรี่นะครับ แล้วก็มะม่วง ปลูก แบบว่าปลูก คิดอยากอิหยังกับปลูกอันนั้นนะครับ ปลูกทิมๆไป ฮอดยามก็ได้กินอยู่พี่น้อง ฮอดยามก็พอได้กินเซ้ยเหรอ <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้อยหน่านะครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วส่วนหนึ่ง แต่ว่าส่วนหนึ่งยังไม่ตัดเพราะว่าร้อน <laughs> อันนี้ตัดแต่งกิ่งลงนะครับ เอาลงต่ำเติบ ให้มันโป่งใหม่ครับ มันเหลืองไอ้ห้อยอยู่บนเนี่ย ก็จะมีต้นยางนาด้วยนะครับ ต้นยางนาเราก็ปลูกปะปนกันไปเลยนะครับ เนี่ย อีก 2 ปี หรือว่าปีหน้าอาจจะได้เก็บเห็ดละโงกครับ เนี่ย ต้นยางนา หลายอยู่เด้พี่น้อง เป็นร้อยพุ้นเด้ ต้นยางนาผม เนี่ย ปลูกถิ่มไว้เนี่ย ก็จะมีต้นน้อยหน่ากับต้นยางนาปะปนกันไปนะครับ เดี๋ยวปีหน้าเราก็จะเก็บเห็ดละโงกกันนะครับ เนื้อที่หม่องนี้ก็ประมาณไร่หนึ่งนะครับ 1 ไร่ ต้นยางนานี่ใหญ่ดีนะครับ เติบโตดีเป็นพิเศษเลยนะครับ ปลูกต้นน้อยหน่าก็เหลืองๆเสียครับ มันฝนตกห้ามมัน มันก็สิหึมๆจักหน่อยนะครับ ต้นนี้ปลูกไว้แต่เหิงครับ ปลูกไว้โดนแล้ว โดนเติบแล้ว มันก็ได้ใหญ่กว่าหมู่นะครับ เนี่ย ทางพี้ก็หลาย ปลูกไปเบิดครับ อันนี้คือสวนน้อยหน่าของเรา ปลูกถิ่มๆ ไว้นี่แหละพี่น้อง พอได้เบิ่งได้แยงครับ ทุกอย่างคือ ทุกตารางนิ้วคือให้เป็นคุณค่านะครับ ต้นกล้วย กล้วย มีฮอดกล้วย <laughs> บั้งไฟไผล่ะมาตกอยู่นี่ หางสีกระเดียอยู่ อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้สีทอง ต้นกล้วยเราก็จะขยายทิ้งไว้ ทิ้งไว้แบบนี้ครับ ปลูกทิ้งไว้ ทิ้งไว้ พอให้มันปรับปรุงดินนะครับ ต้นกล้วย ตัวนี้เป็นต้นมัลเบอร์รี่หรือว่าต้นหม่อนนะครับ <coughs> หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็นข่า ผักติ้ว หน่อไม้ฝรั่งตายไปแล้ว เพราะว่าบ่ได้มาเบิ่งนำ บ่ได้มาเบิ่งมันครับ ไม้สักทอง เพราะว่าผมปลูกถี่เกินไปนะครับ <laughs> อันนี้จะเป็นสวนข่า สวนสะเปะสะปะครับ ต้นกล้วยที่มีซุหม่องนะครับ ต้นมะพร้าว มะละกอ ขนุนก็มีนะครับ ดอกกระเจียวก็มีครับ ดอกกระเจียวก็มีนะครับผม เนื้อที่โดยรวมประมาณ 3 ไร่ถึง 4 ไร่นะครับ ตรงนี้ กว้างลงไป เดี๋ยวสิได้มาพัฒนานะครับ ตรงนี้ตอนแรกว่าจะเฮ็ดเถียงนาน้อยไว้ครับ วันนี้เฮ็ดบ่แล้ว ก็เลยปะไว้ก่อน อนาคตก็จะวางแผนว่าจะปลูกบ้านตรงนี้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นถนน ติดถนนสาธารณะครับ ตอนนี้เพิ่นเอามันสำปะหลังออกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม สวนผสมผสานนะครับ